เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะของ The Profit ฉลาดลงทุนค่ะยังคงอยู่กับดิฉันปริชาพรหมโยธีนะคะช่วงนี้ค่ะเราจะมาติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของราคาน้ำมันกันบ้างค่ะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะจากที่เกริ่นกันเอาไว้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงน้ำมันนะคะของซาอุดิอาระเบียนะคะออกมากล่าวนะคะบอกว่าอุปสงค์นะคะหรือว่าความต้องการน้ำมันนั้นกำลังขยายตัวค่ะแล้วก็ความผันผวนในตลาดนั้นก็เริ่มที่จะลดน้อยลงในขณะนี้นะคะซึ่งการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวนะคะตรงนี้ก็เลยช่วยสกัดนะคะปัจจัยลบนะคะจากรายงานที่ระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นพุ่งขึ้นกว่า แปด ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วนะคะอ่ะมาดูกันนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้นะคะเริ่มต้นกันนะคะที่ตัว West Texas นะคะสัญญาน้ำมันดิบ West Texas หรือหรือว่า ดับเบิลยู ที ไอ ที่มีการซื้อขายที่ตลาด ไนเม็กซ์ นิวยอร์กนะคะส่งมอบเดือนเมษายนค่ะเพิ่มขึ้นไปหนึ่งดอลลาร์เจ็ดสิบเอ็ดเซนต์นะคะไปปิดอยู่ที่ ห้าสิบดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรลค่ะส่วนสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะส่งมอบเดือนเมษายนที่ซื้อขายที่ตลาดลอนดอนนะคะก็พุ่งขึ้นไปสองดอลลาร์เก้าสิบเจ็ดเซนต์ค่ะไปปิดอยู่ที่หกสิบเอ็ดดอลลาร์หกสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรลส่วนดูไบนะคะห้าสิบแปดดอลลาร์สามสิบสี่เซนต์ค่ะบวกไปสามเซนต์ด้วยกันนะคะ เอาละค่ะทิศทางจากนี้ไปในเรื่องของราคาน้ำมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณพรพิมานศรีสัตบุตรนะคะซึ่งเป็นฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณพรพิมานค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณปริชาติค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ได้มีการกล่าวคร่าวๆไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมที่ทางด้านของรัฐมนตรีน้ำมันของซาอุดิอาระเบียออกมาบอกนะคะบอกว่าอุปสงค์ของน้ำมันตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณกำลังขยายตัวกันแล้วนะคะจริงเท็จเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้ภาพรวมมันเป็นยังไงกันคะแล้วก็ความผันผวนในตลาดน้ำมันนี้เริ่มชะลอตัวลงหรือยังคะเริ่มเห็นการนิ่งหรือยังคะ
ค่ะจริงๆอย่างที่คุณปริชาติเรียนนะคะความการแสดงความคิดเห็นของทางด้านรัฐมนตรีของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีผลมากเลยกับ
ค่ะ อืม
ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้นะคะทางเวสต์เท็กซัสแล้วก็เบรนท์เองเนี่ยดีดตัวสูงขึ้นไปมากนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยจริงๆ การแสดงความคิดเห็นเขาในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันดิบในปีนี้นะคะหรือว่าความต้องการใช้จากประเทศต่างๆที่บอกว่าน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ทางทีมเนี่ยก็ยังมองว่าก็มีความเป็นมีความเป็นจริงอยู่นะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ในตอนนี้เนี่ยเรามองว่า ความอัตราการเติบโตของดีมานด์ที่น่าจะเพิ่มขึ้นเนี่ยน่าจะเห็นชัดๆเนี่ยจริงๆก็อย่างน้อยสักครึ่งปีหลังหรือว่า
อืม
ในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปจะมากกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะดูถึง
ค่ะ
การผลิตจีนเองเนี่ยจริงๆก็ยังดูเหมือนจะดีนะคะล่าสุดตัวเลขขึ้นมาเนี่ยก็ดูดีขึ้นนะคะปรับระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือนทางด้านของ เอช เอส พี ซี พี เอ็ม ไอ นะคะแต่ว่าในเรื่องของอุปสงค์จากต่างประเทศหรือในเรื่องของการลงทุนในประเทศจีนเองตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ดีมากนักนะคะก็ถือว่ายังปรับตัวลดลงด้วยซ้ำนะคะซึ่งจีนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บริโภครายใหญ่ทางฝั่งของเอเชียแปซิฟิกนะคะส่วนทางด้านของความต้องการใช้ที่อาจจะเกิดขึ้นจากทางด้านของภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยูโรโซนนะคะก็ยังดูเหมือนยังไม่มีความแน่นอนที่ชัดเจนมากนักสำหรับเศรษฐกิจในกลุ่มของยูโรโซนเอง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมองว่ายูโรโซนเองก็ผ่อนปรนกับทางด้านของเรื่องหนี้สินกรีซมากขึ้นนะคะก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจในภาพรวมของภูมิภาคเนี่ยอาจจะดีขึ้นซึ่งก็จะหนุนความต้องการใช้ในระยะยาวต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆทางทีมไทยออยล์เนี่ยก็ยังมองว่าการแสดงความคิดเห็นเมื่อวานเนี่ยเหมือนเป็นกระแสที่ทำให้ราคาดีดตัวกลับขึ้นไปมากกว่านะคะเพราะว่าภาพปัจจัยพื้นฐานในในปัจจุบันนี้จริงๆหรือในระยะสั้นจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อุปทานเองก็ยังคงล้นตลาดอยู่นะคะความต้องการใช้ที่มองว่าจะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่าจะ
อืม
pick up ขึ้นแรง
ค่ะ
มากนักนะคะแต่ว่าอาจจะดูดีขึ้นมีแนวโน้มดีขึ้นเล็กน้อยแต่ว่า อาจจะยังไม่ไม่ใช่ปริมาณที่เยอะมากนักที่จะ absorb อุปทานที่ยังล้นตลาดอยู่ได้นะคะ
ค่ะ
บวกกับทางด้านในระยะสั้นตอนนี้เนี่ยเดือนหน้าเนี่ยค่ะช่วงมีนาคมเป็นต้นไปจนถึงเมษายนพฤษภาคมเนี่ยก็จะเป็นฤดูการปิดซ่อมบำรุงของโรงกลั่นด้วย
อ่า
นะคะก็อาจจะทำให้ความต้องการใช้โดยรวมของน้ำมันดิบเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงไปบ้างเล็กน้อยนะคะก็เลยอาจจะยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันอยู่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของที่มีความเห็นจากรัฐมนตรีน้ำมันของซาอุก็อาจจะเป็นแค่ปัจจัยหนุนแค่ระยะสั้นเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ค่ะก็มองว่าน่าจะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ มองกรอบราคาน้ำมันดิบนะคะ จากสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้านี่ให้ไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆกรอบการเคลื่อนไหวนะคะในส่วนของเวสต์เท็กซัสเองเนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะอยู่ที่ราว
ค่ะ
สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยก็จะยังเคลื่อนไหวอยู่ที่ราว ห้าสิบแปดถึงหกสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลค่ะก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากนักแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่ได้ถูกกดดันจนปรับตัวลดลงมากเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ คุณพรพิมานค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณพรพิมานศรีสัตบุตรนะคะ จะเป็นนักวิเคราะห์นะคะ วางแผนแล้วก็ ฝ่ายวิเคราะห์วางแผนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะ ก็ประเด็นดังกล่าวนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไป เพราะว่าอย่างที่ทางด้านคุณพรพิมานบอกไปแล้วนะคะ ว่าปัจจัยพื้นฐานเรื่องความต้องการณปัจจุบันนี้ เรื่องของอุปทานณปัจจุบันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าการกล่าวของนายกของรัฐมนตรีน้ำมันของซาอุดิอาระเบียเนี่ยอาจจะเป็นการคาดการณ์นะคะ ต่อไปในช่วงของอนาคตนะคะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่นอนละค่ะ แต่ว่าต้องรอดูกันนิดนึงนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนิดนึงนะคะว่าราคาน้ำมันนะคะณปัจจุบันนี้นะคะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างนะคะโดยตัวของ Brent นะคะตอนนี้ล่าสุดนะคะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดดอลลาร์แปดสิบสามเซนต์ค่ะติดลบไป สามสิบเก้า เซนต์หรือว่า ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ในส่วนของทางด้านเวสต์เท็กซัสนะคะตัวน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสก็อยู่ที่ ห้าสิบดอลลาร์ยี่สิบห้าเซนต์ค่ะก็ปรับตัวบวกขึ้นไป หนึ่งดอลลาร์เจ็ดสิบเจ็ดเซนต์ด้วยกันนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่กันก่อนนะคะแล้วก็ช่วงหน้าเราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของอัตราแลกเปลี่ยนกันค่ะ